ความงามที่แท้จริงอยู่ที่ความเท่าเทียม ฉันเจอผู้หญิงหลายคนที่ทำจมูกกับหมอคนนี้ และทำนมกับหมออีกคน ของปลอมพวกนี้ไม่น่ารักเลยค่ะ
ฉันว่าความงามช่วยได้นะคะ มันช่วยเปิดประตูให้กับเรานะคะ
ฉันคิดว่าความงามเปล่งประกายจากข้างใน และนั่นคือสิ่งที่คนเราควรทำนะคะ
วันนี้เราถกกันเรื่องประเด็นร้อนและชั่งน้ำหนักดูว่าใครจะดีกว่ากันนะครับ ต่อไปรู้สึกสวยและรู้สึกน่าเกลียด และก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับในเรื่องนี้ ดรเวนดี้มีรายงานว่าผู้หญิงสวยมักจะเป็นพวกเห็นแก่ตัวเลย
เรามีผู้หญิงสองคนตรงนี้นะคะที่มีความเห็นชัดเจนในเรื่องนี้เอาล่ะลาเรนคุณรู้สึกว่าคุณน่ารักและแอนนี่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่น่ารักใช่ไหมคะเออฉันเคยคบกับคนคนหนึ่งที่ฉันบอกว่า ฉันไม่สวยพอสำหรับเขานะคะแล้วมันไม่ได้ช่วยให้ฉันมีความมั่นใจเลยค่ะฉันต้องพยายามที่จะดิ้นหนีจากคำคำนี้นะคะฉันไม่อยากเผชิญหน้ากับมัน
ในหลายๆสถานการณ์ที่ผู้หญิงต้องเจอผู้ชายแบบนั้นนะคะ เราเชื่อว่าถ้าเราดีพอฉลาดพอหรือว่าสวยพอตลกพอพวกเขาจะกลับมาหาเราน่ะนะคะ แต่ความจริงก็คือพวกเขาต่างหากที่ไม่เคยดีพอเลย
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ถูกต้อง
ไม่ใช่คุณเลยนะคะแต่ว่าเป็นพวกเขาต่างหากและนั่นคือจุดที่พวกคุณต้องมองเข้าข้างและรู้ว่าพวกคุณดีพอแล้วนะคะอย่าเปลี่ยนแปลงเพราะคุณเปลี่ยนไม่ได้
ละเลงคะการที่คุณรู้สึกว่าตัวเองน่ารักเกิดจากสิ่งที่เห็นในกระจกหรือว่าคุณรู้สึกลึกๆอยู่ข้างใน
ไม่ค่ะแม่ฉันบอกมาตั้งแต่เล็กว่าฉันเป็นบุตรของพระเจ้า ฉันเป็นบุตรของท่านและฉันน่ารัก ถึงฉันจะไม่ดีกว่าคนอื่น แต่ไม่มีใครดีไปกว่าตัวฉันนะคะ
แต่ความสมมาตรมีบทบาทสำคัญเวลาคุณพิจารณาใบหน้าที่สวยงามนะครับนี่คือตัวอย่างของใบหน้าที่สมมาตรครับด้านหนึ่งจะเท่ากับอีกด้านหนึ่งเป๊ะๆเลยแต่ว่าหน้านี้ก็ไม่ได้สวยหรอกนะครับผมเองอยากจะดูภาพที่สวยกว่านี้ผมคิดว่าคงจะดีถ้าดูว่าสาวๆคนไหนมีหน้าที่สมมาตร
โอ้ไม่ใช่
โอ้ไม่
มากที่สุดครับ
ฉันแน่ค่ะ
นะ
ดรเวนดี้นะครับนั่นคุณไงครับ
โอ้น่ากลัวฉัน
เออ
และนี่ก็คือแบบสมมาตรนะครับ
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน มันน่ากลัวมากเลยสมมาตร
ข้างต่อข้างเลยครับ
ฉันไม่ชอบอ่ะ
ไหนดูของดรลิซ่าหน่อยสิ
โอ้น่ากลัวจังอ่ะ น่า
ตรงเป๊ะ
นี่คือใบหน้าจริงของเธอครับ
กลัวมากเลย หวัดดี
นี่ครับ
ว้าวน่าสนใจจริงๆแต่เธอค่อนข้างสมมาตรนะความต่างก็เลยไม่ค่อยเห็น
โอ้
และจิลเลียนตอนนี้ตอนนี้เธอกลัวไป
ตายแล้วตายแล้ว
<laughs> อะไรกันเนี่ยโอ้ย
แล้วครับ
ตายแล้วฉันเคยเห็นของตัวเอง
ดูสิ
นี่คือนี่คือของจิล
แล้วมันน่าเกลียดมาก
โอ้
เลียนครับ
โอ้ไม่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 โอ้พระเจ้ามันทุเรศมากอะฉันดูเหมือนไอ้ตัวประหลาดจากหนังเรื่องอวตารเลยอะ
โอ้มันน่ารักดีออกอ่ะ โอ้ โอ้
โอ้
นั่นแหละครับพวกคุณยังดูสวยถึงแม้ว่าจะหน้าตาไม่เหมือนภาพสมมาตร
โอ้
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ก็ตาม
โอ้ค่ะ
ที่รักฉันคิดว่า ฉันคิดว่าเราควรจะพยายามสนับสนุนและสร้างความเชื่อมั่นให้กันและกันนะคะและแน่นอนฟังเสียงจากข้างในตัวคุณเองนะคะนอกจากนี้เรามีอีเมลจากโทมัส
อือหือ
ที่บอกเราว่าเพื่อนของเขาซาแมนธาต้องการให้ช่วยสร้างความเชื่อมั่นใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ไหมคะ เขาคิดว่าเราช่วยได้ไปชมกันเถอะค่ะ
เพื่อนผมสแมนท่าครับ ต้องการความช่วยเหลือ เธอไม่คิดว่าตัวเธอน่ารัก แต่เธอก็ไม่ยอมทำเรื่องนี้เลย
ฉันเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ และไม่ชอบหน้าตาตัวเอง ฉันไม่รู้เรื่องแฟชั่นเทรนด์ล่าสุดหรือวิธีทำผมแต่งหน้า และฉันอยากเปลี่ยนตัวเอง รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองและกลายเป็นคนที่ฉันเป็นได้นะคะ
ช่วยเธอด้วยนะครับ
เฮ้ยผมแซมซามูราครับ และผมอยู่ที่ เอ ดับเบิลยู ที่เบเวอรี่ฮิลส์รอซาเวนท่าอยู่นะครับ เราจะเปลี่ยนแปลงสไตล์ของเธอทำให้เธอกลับมาเชื่อมั่นและดูเลอค่าครับ เอาล่ะซาเวนท่าผมชอบทั้งสามลุคเลย ทั้งกลางวันทำงานและกลางคืน เรามาที่วาเลนทิโคมี่ซาลอนที่ลอสแองเจลิสเรามี hair stylist ชื่อดังพอลนอตันที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงสไตล์ของคุณ
อือฮึครับ
เชิญเลยครับ
เธอไม่สนใจผมตัวเองเลยต้องการผมที่ดูแข็งแรงและแต่งทรงนิดหน่อย เราจะตัดความยาวทิ้งและทำให้มันดูเซ็กซี่มากขึ้น แล้วก็โอเคแล้วครับ
เอาล่ะซาเมนท่าถึงเวลาไป makeup กันบ้าง แล้วอยู่กับคริสซินเดอร์ makeup artist ชื่อดังเธอจะช่วยเปลี่ยนแปลงหน้าสวยๆ และทำให้สวยยิ่งขึ้น
ค่ะผิวเธอดีมากเลยนะคะ ฉันอยากให้ทำให้มันดูสว่างขึ้นนิดหน่อย ทำให้เธอเปล่งประกายขึ้น ทำให้ตาเธอโตขึ้นอีกนิด แค่นี้ก็ perfect แล้วล่ะค่ะ
หวังว่าการเปลี่ยนโฉมตัวเองคราวนี้จะช่วยทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง
โอเค พร้อมจะพบกับเธอหรือยังคะ
โอ้
เอาล่ะไหนดูซิว่าเธอเคยเป็นแบบไหนมาก่อน และตอนนี้สแมนธาออกมาเลยค่ะ ว้าว ว้าว โอเคเลย
โอ้โห
พระเจ้าช่วย
โอ้ว้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เหลือเชื่อ
<laughs> ฉันรู้สึก
ซา
เลย
เยี่ยมมากเลย
แมนธาคะ
<laughs> เหลือเชื่อ
รู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย
นี่เป็นฉันคนใหม่จริงๆ
อ่าฮะ
มัน <laughs> มันเปลี่ยนชีวิตฉัน ขอบคุณมากค่ะ จริงๆนะ
อ่าฮะเออสวยมากเลย
<laughs> ขอบคุณมากเลย
ไม่ไม่ได้ล้อเล่นเลยนะครับจิลเลียนผมเห็นซาแมนธาที่หลังเวทีก่อนรายการ
โอ้สวยจริง
แล้วพอเข้าไปในห้องควบคุมผมก็ถามว่านางแบบชื่ออะไรที่มาเนี่ย
เออขอฉันดูเออใช่ค่ะ ขอดูภาพ before หน่อยได้ไหมคะ พระเจ้า ดูนี่สิคะ โอเคเอาละถ้าเราบอกคุณว่าเรื่องราวการเปลี่ยนโฉมนี้ไม่ใช่อย่างที่เห็นละคะ ไปชมกันค่ะ
โอเค ต่อไปนี้คือเรื่องจริงค่ะ จริงๆฉันเป็นนางแบบ โทมัสที่แกล้งทำเป็นเพื่อนที่จริงเป็นแฟนฉันเองค่ะ ฉันเคยเป็นทอมบอยมาตลอดเลย แต่แฟชั่นทำให้ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง และฉันรู้ตัวว่าต้องพยายามอย่างมากทุกๆเช้าเหมือนผู้หญิงทุกคนทำ ฉันไม่ได้ตื่นมาแล้วสวย แม้ว่าฉันจะต้องเมคอัพทุกวันตอนเช้าและทำผมเหมือนกับคนอื่นๆ ฉันก็ยังมีความมั่นใจตามธรรมชาติเหมือนที่ทุกคนควรมี คุณควรรู้สึกดีกับตัวเองและสิ่งที่คุณเป็น ความงามไม่ได้อยู่ที่หน้าหรอกค่ะ แสงสว่างในใจและนั่นคือสิ่งที่ช่วยทำให้คุณมั่นใจ
แสงสว่างในใจสวยงามมากค่ะ
เราทำแบบนี้เพื่อพิสูจน์ประเด็นนะคะ
ประเด็นก็คือความงามส่วนหนึ่งอยู่ในตัวของเราและความรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะคะรู้คุณค่าตัวเองมันยังคงเป็นธุรกิจที่ทำกันได้ดีและผู้หญิงใช้เงินและก็เวลามากมายกับผมและก็เมคอัพเพื่อสร้างความงามในวัฒนธรรมของพวกเรานี่แหละค่ะ
อือฮึ แอนนี่คะกลับมาที่คุณนะคะคุณบอกก่อนหน้านี้ว่าคุณไม่รู้สึกสวยใช่ไหมคะ ลุกขึ้นมานี่เลยนะคะมานี่สิคะสาวน้อยมานี่ค่ะ
อ่าค่ะ
เอาละค่ะ
อ่า
เอาละค่ะมานั่งนี่สักแป๊บนะคะ
เออผิวดีมากเลยอ่ะผิวเปล่งประกายสวยงามมากที่ฉันอยากได้นะเนี่ยเพราะใช่
จริงด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ผิวดีมากเลยนะคะตาก็สวยฟันสวยผมสวยแต่ที่รัก
อือฮึ
บางทีคุณต้องยอมลงทุนในตัวเองด้วยนะคะและฉันรู้ดีนะคะลืมเรื่องความสัมพันธ์ไปก่อนเลยที่เราต้องสนใจก็คืออนาคตนะคะ
อือฮึ
โอเคเราต้องปล่อยมันไปก่อนค่ะคุณอยู่แต่กับอดีตมันครอบงำคุณจนกระทั่งคุณไม่ยอมรับแม้แต่ความสวยของตัวเองนะคะเขายังครอบงำคุณอยู่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น
อ่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
คุณจะให้เราช่วยคุณไหมคะ
เออแน่นอนค่ะ
เราจะเปลี่ยนโฉมให้คุณนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ โอ้ <laughs> ขอบคุณมาก
ตกลงนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะร็อกสตาร์
อ่า ขอบคุณ
ฉันจะส่งคุณไปหลังเวทีนะคะจะทำให้คุณดูฮอตดูสวยและรู้สึกดีกับตัวเองแล้วเราจะกลับไปดูคุณตอนท้ายรายการกันค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เออ
อีกสักครู่นะคะเราจะเจาะลึกประเด็นร้อนและต้องห้ามค่ะ เชื้อชาติของคุณมีผลต่อสุขภาพโดยรวมยังไง อย่าไปไหนนะคะ
ถ้าผู้ชายผิวดำเป็นแฟนกับผู้หญิงผิวขาวหรือเอเชียมันไม่เป็นไรเลยค่ะแต่ถ้ากลับกันเป็นผู้หญิงผิวดำกับคนอื่นนั่นแหละปัญหา
สำหรับการเดทหรือว่าแต่งงานข้ามเชื้อชาติฉันว่าปกติค่ะไม่ผิดหรอกค่ะฉันเองก็เป็นผลผลิตของสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ
ฉันว่าคนเราชอบตัดสินความสัมพันธ์ข้ามเชื้อชาติแต่มันไม่สมควรเลยนะคะ
ฉันอาจจะยอมเดทกับคนเชื้อชาติอื่นนะคะมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยเช่นครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะคิดว่าใช่ มันเป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบพูดถึงนะคะเชื้อชาติแต่สำหรับความสัมพันธ์แบบข้ามเชื้อชาติแล้วคุณจะแปลกใจกับสิ่งที่เราพบไปชมค่ะ
ทุกวันนี้คนอเมริกันแต่งงานข้ามเชื้อชาติและสายพันธุ์มากขึ้นกว่าเก่าจากงานวิจัยล่าสุดอัตราการแต่งงานข้ามเชื้อชาติเพิ่มขึ้นกว่าสองเท่าระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ สองพันแปด โดยรวมชาวเอเชียเป็นกลุ่มที่แต่งงานข้ามสายพันธุ์มากที่สุดตามด้วยฮิสแปนิกคนผิวดำและคอเคเชียน The Wall Street Journal รายงานว่าผู้หญิงผิวดำมักจะไม่ค่อยแต่งงานข้ามเชื้อชาติมากที่สุดแต่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่บอกนักวิจัยว่าพวกเขายอมรับการแต่งงานข้ามเชื้อชาติและยอมให้สมาชิกในครอบครัวแต่งงานข้ามเส้นกั้นของสีผิวได้
สังคมยังตัดสินคู่รักข้ามเชื้อชาติอีกไหม
มีคุณผู้ชมอยากจะพูดนะครับ
อืม
คือฉันมาจากอลาบามาค่ะ และที่อลาบามานะคะ การเดทข้ามเชื้อชาติ ถือเป็นเรื่องต้องห้ามทีเดียวค่ะ ตัวฉันเองคิดว่าวัฒนธรรมของเรานี่ เอ่อเขาจะไม่ยอมมองข้ามเชื้อชาติค่ะ ทั้งๆทที่ฉันเคารพความเห็นชอบของคนอื่นนะคะ แต่ตัวฉันเอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคาชนาคุณคิดว่ายังไง
ไม่
เออว่ากันว่าผู้หญิงผิวดำไม่เดทข้ามชาตินะคะ แต่ว่าฉันไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย คือฉันเคยเดทเอ่อกับคน Lebanese
ว้าว
Persian และถ้าพวกเขาเป็นคนดีนะคะหรือว่าลาติโนพวกเขาก็ดีจริงๆค่ะ
ว้า ว ว้าว
ดูแลฉันดี นั่นต่างหากที่สำคัญค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าภายนอกเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ ก่อนอื่นฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเรายังคุยกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าค่ะค่ะใช่ใช่
เรื่องนี้คือ
ถูกต้องถูก
ถูกต้องค่ะ
ฉันแบบว่าจริงเหรอเนี่ย
ต้องเลยค่ะ
<laughs> และอย่างที่สองฉันสังเกตนะคะว่ามันตลกนะคะเหมือนกับว่าผู้ชายผิวดำกับผู้หญิงผิวขาวหรือแฟนเอเชีย มันไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ถ้าหากกลับกันเป็นผู้หญิงผิวดำกับคนอื่นทีนี้ล่ะค่ะมีปัญหา
แต่บางทีสิ่งที่เป็นก็คือเราควรสังสรรค์กันมากขึ้นนะคะ มีความเท่าเทียมแล้วก็แบ่งแยกให้น้อยลงในสหรัฐนะคะ ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ
เออ
และสื่อก็ควร
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะใช่
จะยกย่องผู้หญิงทุกเชื้อชาติแล้วก็ทุกสายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าพวกเธอก็สวยงามได้เช่นกันค่ะ คุณเคยเห็นกี่ปกที่มีผู้หญิงผิวดำถ่ายปกคะเออนั่นสินะ
ใช่ค่ะถูกต้องเลย เจนนิเฟอร์ฮัดสันเพิ่งจะถ่ายปกนิตยสารเซลฟ์และฉันดีใจสุดๆไปเลยนะคะ
เออใช่ใช่ โอ้แต่ว่านั่นมันคุณดีใจสุดๆเลยใช่ไหม
นั่นก็เพราะว่าคุณไม่เคยได้เห็นเลย
โอ้
เอาละต่อไปขณะที่เราพูดถึงประเด็นเรื่องความงามและสีผิว
นี่คะ
เราได้ทำโพลของเราเอง เราไปที่ The Doctor's Facebook เราเช็ค follower ของเราและถามคำถามดังต่อไปนี้ คุณคิดว่าใครลำบากกว่ากัน ในการจัดการกับการดูแลร่างกายทั้งผมผิวและเมคอัพ โพลแสดงให้เห็นว่าชาวแอฟริกันอเมริกันดูแลตัวเองง่ายกว่าถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ครับตามภาพเลยครับ ถูกต้องครับ
แค่สามสิบเก้า
โอ้ค่ะ
ถูกต้อง
เปอร์เซ็นต์คิดว่ายาก
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่า
กว่าครับ
ใช่
โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใช่ครับ
นั่นมัน เออใช่ค่ะ ใช่ ใช่เลย คุณอยากจะพูดอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ แน่นอน ก่อนอื่นฉันขอบอกว่า ฉันคิดว่าผู้หญิงผิวดำเป็นหนึ่งในสาวที่สวยที่สุดในโลกเหมือนกับทุกคนที่นี่นะ
โอ้ <laughs>
แต่อย่างที่สองฉันคิดว่าแค่การเป็นคนผิวดำฉันก็โดดเด่นและหลังจากนั้น โดยเฉพาะเวลาพวกคุณพูดถึงเรื่องการดูแลผม ฉันคิดว่าผู้หญิงผิวดำส่วนใหญ่ ไม่ค่อยยอมรับตัวเองแบบที่เราเป็นและเมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะคะ
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นเพราะว่าฉันมีผมเยอะค่ะผมฉันเยอะ
เออคือฉันไม่ได้บอกว่า มันผิดปกติตรงไหน เราแค่บอกว่ามันเป็นเรื่องของการยอมรับตัวเอง
เออใช่คือผมของฉันฉันมีผมเยอะกว่าคุณสามคนรวมกันเลยนะ
โอ้ใช่นั่นก็ดีค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะคะ
ฉันไม่มีเวลาทำผมเพราะว่ารถใน แอล เอ ติดมากค่ะก็เลยต้องใส่นี่มานะคะ
โอ้ ใช่ค่ะ แต่ฉันแค่อยากบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นว่ามีอะไรผิดเลย ฉันว่าผมคุณน่ะสวยมากค่ะ ฉันเห็นด้วย แต่ก่อนอื่นฉันว่าคุณต้องยอมรับว่าผมคุณสวยและคุณก็สวยในแบบที่เป็น ฉันไม่มีปัญหาในการไปยืดผมหรือใส่อะไรกับผม แต่ก่อนอื่นฉันต้องรักตัวฉันเองในแบบที่พระเจ้าสร้างฉันขึ้นมา
อย่าไปไหนนะครับ เพราะหลังเบรกเราจะดูซิว่าใครแย่กว่า คนที่มีหรือคนที่ไม่มีครับ
ถ้าคุณรวยคุณจะได้เทรนเนอร์ที่ดีที่สุด แต่ก็หมายความว่าคุณก็จะสามารถซื้ออาหารแบบไหนก็ได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ
มันอยู่ที่ทางเลือกนะคะ และสิ่งที่คุณอยากทำเพื่อสุขภาพ
และต่อมา
ฉันว่าผู้หญิงจะรู้สึกเซ็กซี่ได้ง่ายถ้าพวกเธอตัวสูง
ฉันว่าผู้หญิงเอ่อจะเซ็กซี่ได้ง่าย ถ้าตัวเตี้ยเพราะเธอสวมส้นสูงได้นะคะ